ครับวันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับ ล้างหัวพิมพ์ test หัวพิมพ์นะครับผ่านหน้าจอเครื่องนะครับของ ปรินเตอร์ Canon รุ่น G4780 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงที่เราจะทำการ maintenance ก็จะเป็นตัวนี้นะครับรูปเฟืองตัวนี้ setting นะครับกดเข้าไปครับ ก็จะขึ้นตรงคำว่า การบำรุงรักษานะครับตัวนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับเป็นตรวจหัวฉีดทำความสะอาดอย่างละเอียด นะครับการ จัดแนวหัวพิมพ์อัตโนมัติอันนี้คือการจัด alignment หัวพิมพ์นะครับไปตรวจหัวฉีดนะครับตรวจว่าหัวพิมพ์เราดีไหมกดใช่นะครับ เครื่องก็จะพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ ที่มีแถบสีนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นการเทสว่าสีเราปกติไหมนะครับ ตัวนี้จะง่ายนะครับเพราะว่ามันจะสามารถเทสผ่านหน้าเครื่องได้เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีจำนวน สีดำก็จะเป็นตารางเล็กๆแบบนี้นะครับสีก็จะมีอย่างละ2แถบถ้าเป็นแบบนี้ก็คือสีพร้อมใช้งานอันนี้คือจำนวนแผ่นนะครับที่พิมพ์มานะครับ ถ้าหากว่าพิมพ์แล้วนะครับลายเส้นไม่ดีนะครับขาดนะครับภาพที่ออกมาไม่ดีแบบนี้ นะครับก็ทำการล้างหัวพิมพ์นะครับอันนี้ ถ้าเราจะจบตัวนี้เราก็ เลือกไปที่ A ทั้งหมดนะครับก็คือ D ทั้งหมดเลยนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำการ ล้างหัวพิมพ์นะครับ ล้างหัวพิมพ์เมื่อกี้เทสหัวพิมพ์นะครับล้างหัวพิมพ์ก็ไปที่รูปเฟืองเหมือนเดิมครับ ฟังก์ชัน maintenance เหมือนเดิมนะครับ การบำรุงรักษา นะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับตัวนี้ทำความสะอาดธรรมดา นะครับเริ่มใช่นี่ก็คือทำความสะอาดธรรมดาแต่ถ้าต้องการละเอียดก็คือเลือกแบบอันที่3นะครับ แบบละเอียดแล้วก็กดใช่ นะครับเครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์ทำความสะอาดหัวพิมพ์ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วินาที ในการล้างหัวพิมพ์ เครื่องก็จะทำการหมุน อันนี้ใช้กรณีเครื่องออก ไม่ดีนะครับพิมพ์ออกมามีลายเส้น เครื่องไม่ได้ใช้งานนานอีกทั้งเป็นการไล่อากาศในสายด้วยนะครับ อย่างเช่นเราใช้งานหรือเราทิ้งเครื่องไว้นานแล้ว ในเนี้ยมันมีฟองอากาศอย่างนี้เราก็ใช้วิธีการคลีนแบบนี้ได้นะครับเพื่อที่จะไล่อากาศในสายออกให้หมดไปเต็ม นะครับสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ถ้าเราใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ บ่อยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องล้างหัวนะครับ เพราะการล้างหัวพิมพ์บ่อยๆหนึ่งทำให้ซับหมึกของตัวเครื่องเต็ม นะครับ แล้วก็ทำให้ เปลืองหมึกนะครับหมึกเราก็จะเปลืองขึ้น นะครับ การที่ดีก็คือว่าเราใช้งาน บ่อยๆ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง ให้ครบทุกสีนะครับ จะดีกว่าการทิ้งเครื่องไว้นานๆนะครับ มีการเปิดใช้งานบ้างถ่ายเอกสารสักแผ่น2แผ่นนี้ก็ยังดีนะครับ ครับหลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้ เราก็ต้องการที่จะพิมพ์ ตรวจหัวฉีดหรือไม่นะครับ ถ้าเราจะพิมพ์แล้วก็กดใช่ ให้เครื่องปริ้นตัวตรวจหัวฉีดออกมานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดไม่ใช่นะครับ อันนี้ถ้ากดใช่มันก็จะพิมพ์ออกมา หรือว่าที่เราล้างไปมันดีขึ้นหรือยังนะครับ นี่ครับก็พร้อมใช้งานนะครับ ล้างหัวพิมพ์ ถ้าไม่ดีก็ล้างต่อได้นะครับ โอเค ลองทำดูครับ